สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภสุขคนเด้อพบกับผมก้องก้องสมุทรลำเพลินโชว์ Official ครับ <coughs> ตอนนี้เฮาอยู่ที่ บ้าน ทรายทอง ตำบล นาสิงห์ อำเภอศรีวิไลจังหวัด บึงกาฬครับพี่น้อง <coughs> ก็เสียงอาจจะ หวัดลงลงคอแน่หน่อยนึงครับ มีไอนิดนึง บ่สบายเด้อนี่ครับ มาถ่ายคลิปให้ให้พี่น้องได้เบิ่ง อันนี้บ่แม่นมาฮอด เห็นไหมครับ ผมฮอด ฮอดงานตั้งแต่เอ เที่ยงเหรอ แต่ก็ยังลำซิ่งกันอยู่ นะครับ อันนี้เขาเจ้าก็ กำลังเฮ็ดเวทีกันแล้ว เฮ็ดเวทีกันแล้วแล้วนะครับ พี่น้อง นะครับทีมงานเรากำลังตั้ง เวทีครับตอนนี้ เฮ็ดหน้าร้านเฮ็ดหยังแล้วเรียบร้อย เบิ่งครับผมพี่น้องเบิ่งความอลังการของเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์เราครับ เล่นอยู่วัดสิงหราชนิคมครับ อ่านผิดอ่านถูกจั่งใดก็ กราบขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง อันนี้ก็หัวกระตือนนะครับ ผมหัวกระตือนเด้ หลังจากลำมาแล้วขับรถจาก อุดรมาฮอดบึงกาฬศรีวิไลนี่ก็ เกือบสองร้อยโลเด้ครับพี่น้อง เตยล่าเร็วๆครับมา ตรงมางานเลยครับบ่ได้นอน แล้วก็วันนี้ก็มากางเต็นท์กันแล้วเอ้ยกาง ปูสาด ปูสาดแล้วครับพี่น้อง ไปไหนอีแม่
เอ๊ะผู้ใดกู้สาบสีแม่มันตายรถมา ของอบตบ้านทะซักดูรถค่ารถ
ของอบตเนาะ นี่ของอบตนะครับ พี่น้องเขาเจ้ามาจองไว้ นี่ก็ข้อมาล่ำเหมือนกันนี่ไงครับ <coughs> น้องเล็กน้อยครับ มาถ่าจองคือกันครับ อันนี้ก็ เวทีหมอลำซิ่งหัวกะแล้ว ขนาดรถ รถยังบ่ทันออกเลยครับเขาเจ้าก็จองกันเรียบร้อยแล้ว
เต็มแท้เต็มแท้ผู้ท่านเนี่ยมานั่งเนี่ยมาเนี่ย เออสวัสดีครับต้อง
แม่ป้าตุ้ย
เอา ใครว่าอีกจังหน่อยเต็มครับเต็มแท้
เต็มค่ะเต็ม
เต็มมือนี่เต็มคัก
อันนี้ว่าเป็นมาเบิดเฮือนหมดได้นี่เนาะ
สาม
โอ้สามขั้วเอา
อีควายนั่น
นั่น เอฟซีมานั่น
แม่นครับผม
นี่นี่เหรอลูก
สวัสดีครับ
ไปลูกนั่นแหละแม่ติดตามตั้งแต่กล้องไม่ทองคำแม่
ถ่ายรูปกันด้วย
มาถ่ายรูปให้นะ
ติดตามตั้งแต่ลูกกันประกวดกันนั่นแม่ลูก
โทรศัพท์มาได้ไหม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
จ้า ไม่ทองคำคุณน่ะ
ประกวดไหมต้องข้าม
ติดตามตั้งแต่มาสมัครกับแม่อยู่หลังห้างคุณตี
บ่ตั้งแต่ไอ้
เอาถ่ายรูปกับโทรศัพท์มาได้ไหม
ถ่ายรูปไหมแม่เดี๋ยวมาขอโทษครับ
เอา
ขอถ่ายให้แม่เนี่ย
เวลาเวลาถ่ายรูปให้แม่นะลูกถ่ายเพิ่นนะ
ขอถ่ายรูปให้แม่เด้อลูก
ถ่ายถ่ายในรูปนั่นน่ะรูปนั้นน่ะ
เอาเอาเฮ็ดเฮ็ดให้แม่
ถ่ายมามายืนตรงนี้ลูกมายืนตรงนี้มายืนตรงนี้นี่
แห่งนี่แม่นี่หัวกระอาบ
เอากล้องกลับกล้องกลับแม่
หันหน้ามาพี่หันหน้ามาใส่พี่มันมืดหันหน้าบ้างพี่
ไหน
หันหน้าบ้างพี่
ว่าสิบ่ได้พ่ออยู่
หันหน้าบ้างพี่
มาทางพี่ลูกลูกลูกมาทางพี่
อย่าว่าเด้ออยู่เฮือนเหนือเบิ่งแต่เพชรไอ้สาว
มาทางพี่นะ
อ่ะหันหน้ามาหันหน้ามา
น้อยเพชร
โอ้ยติดตามตลอดเด้อจ้าเด้อ
เอาถ่ายถ่าย
ได้หลายเพชรป่ะ
โอ้ยคุณพี่น้อง ไม่ธรรมดา ป้าดทางเนี่ย <laughs> บริยานรถเหยียบสารเลยเนาะเต็มมึงนะพี่น้อง อ่า
ผมอยู่ช่วงพายลำเพื่อนนะแม่เด้อ
อ่าเอาไอโฟนนี่บ่ได้ออกมาแมันบ่
โอ้ย
ครับ
แสดงว่ายายเพชรบ่บ่คือเฮา ยายเพชรบ่มีบุญคือเฮาเด้
ฮะ
แม่ตั้งแต่บุละ คนดังเนี่ย ตั้งแต่ประกวดไม้ต้องคนดัง
อะไร ถ่ายถ่ายปกคลิปแน่น้อง
ตามตลอดเยอะไปตลอด
เออ thank you
อุ้ยคนดัง อุ้ยคนดัง
จนหัวว่ากล้องบ่ว่าจนหัว
เออจะมากล้องบ่จะว่า
ขอบคุณหลายๆด้วยแม่เด้อ
จ้า
ครับ
ติดตามเจ้าละลูก
ขอบคุณครับผม บื้อพี่น้อง นี่มึงน้องเบิ่งดู รถยังมันออกเลยเนี่ยพี่น้องมีคนเอาสารมาจองไว้แล้วพี่น้องเอ้ย มีคนมาจองสารไปทานเลยเด้พี่น้องขนาด ขนาดรถ รถยังว่าถอยออกเลยพี่น้อง รถทีมงานนี่สาดมาจองแล้วพี่น้องเอ้ย
รถรถรถจ้ารถจ้ารถจ้า
เบิ่งครับ คืนนี้ จะเป็นยังไงครับม่วนคักขนาดไหนครับเราต้องไปติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แต่นี่บรรยายบรรยายบ่ถือดอกพี่น้องว่า นี่เป็นจั่งใดครับ แต่ว่า
วันนี้ค่อย
ทางบึงกาฬ
โอ้ ยค่อยฮอดตะวันมุด
เขาเจ้ามักมักมักหมอลำพี่น้อง
อย่าลืมวันนี้มาเจอกันที่วัดศรีราช
ศรีหราช
ฮารานิคม
ศรีหา
ศรีหราชนิคม
นิคม อ่า
วัดศรีหราชนิคม บ้านทรายทอง
บ้านทรายทอง
ตำบลนาสิงห์ อำเภอศรีวิไล จังหวัด บึงกาฬ เกือบตอบศรีสะเกษแล้วว่างั้น
โอ้ยโอ้ยโอ้ยบอกโม่บอกแต่บางอย่างนี่ข่อยมุดเข้าไปว่าซาน
สวัสดีครับ โอ้ยยัง อันนี้มา อันนี้มาปลูกแต่รถยังมาหันมาบุตรครับนี่
มาปูใต้ท้องรถบางอย่างนี่แหละจ้า
เอาเตะเอาที่ว่านอนเนี่ยใต้รถว่าหันเนี่ยวะ
แม่ง
โอ้ยของ แม่นครับหมอลำของแท้ครับพี่น้อง
หัวใจแล้วก้อง
ขอบคุณครับผม
แม่งโอ้ยดีค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ ถ้าเราจะว่าไปใช้อะไรพี่น้องก็จะอยู่แต่ผมพี่ละ
เย้จานกล้อง
ครับผม
เนี่ยไว้หันอย่าดึงอย่าพากันดึงอย่าพากันดึง
<coughs>
เดี๋ยวมันจะเคียนพี่
โอ้ย
จะเคียน
ไปไหนอ่ะ
มาต่อสานาหัน
จองสารอาหารนึกกันวะ
บอกให้ต่อมาออกมาสะดอก
อะเต อ่ะจอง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  ไปแล้วครับพี่น้อง ครับตอน
อื่นเป็นสี่บอกสาม
แม่นครับพ่อ อยู่พี่ก็ ว่าจอด จ้างสิแหละครับพ่อเขาเจ้าเขียนซื้อไว้เลยเด้เดี๋ยวเอาสเปรย์มาพ่นเลยเด้พ่อ อีดีเด้ค่ะขนาด ขนาดเวทีมาหันมาตั้งเด้ เขาเจ้าก็มากันนี่กันแล้ว <laughs> แมนแมน แต่ว่าศาสตร์อย่าได้แต่อย่าซื้ออย่าหาย นะพี่น้องเวทีเฮาก็ ใกล้สิสมบูรณ์ครับผม
จำนี่เราบอกไว้ที่นี่ไม่จะออกมาอีก
เดี๋ยวจะออกมาอีกอยู่ครับนี่ เพราะว่า มันสิมีฉากมีหยังมาอีกอยู่ อลังการนั่นแหละครับ <laughs> โอเคจังสันคือรักษากันมาผูกกันละบัดนี้นี่ <laughs> นี่แหละก็จะบอกสเปรย์มาพ่นนะ <coughs> อ่ะเด้อพี่น้องครับพ้อกันใหม่กันคลิปหน้าเด้อครับ ก็ สิมีข่าวจังใดจังใดจะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะครับอีกเทื่อนึงนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ ฝากไว้นำเด้อครับสำหรับช่องก้องก้องสมุทร ลำเพลินโชว์ Official นะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็พ้อกันใหม่ คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ